การออกนอกประเทศแต่ละครั้ง มักเปลี่ยนหรือเพิ่มมุมมองต่อโลกให้แก่คนเดินทางเสมอ แต่การไปอินเดีย ถิ่นกำเนิดของหลากหลายศาสนาลัทธิความเชื่อ รวมถึงพุทธศาสนา เป็นมากกว่าการเปิดมุมมองต่อโลกภายนอกทำให้ได้คิดทบทวนถึงโลกภายใน ที่หลายคนแสวงหาเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต สำหรับชาวพุทธสิ่งซึ่งหลายคนแสวงหานั้นมีเจ้าชายในตระกูลโคตมะทรงค้นพบและบอกเล่าในนามของพุทธศาสนานานถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีมาแล้ว พระพุทธเจ้า ศาสดาแห่งศาสนาพุทธผู้มีกำเนิดในวรรณกษัตริย์ทรงแสดงธรรมที่ได้ค้นพบตั้งแต่พระชนมายุได้ สามสิบห้า พรรษาจนเสด็จปรินิพพานเมื่อ แปดสิบ พรรษาทิ้งสิ่งแทนพระองค์ไว้คือพระธรรมที่ทรงเปิดช่องไว้ว่า อาจปรับเปลี่ยนยุคตามสมัยและคำบอกเล่าผ่านพระอานนท์สาวกว่า หากนึกถึงพระองค์ สังเวชนียสถานทั้งสี่จักเป็นสิ่งแทนความรำลึกถึงนั้นได้ สังเวชนียสถานมีส่วนคล้ายกับจุดกำเนิดศาสนสถานทั้งหลาย ที่ดำรงอยู่อย่างเรียบง่าย แม้เวลาจะผ่านไปนับพันพันปี หากสามารถดึงดูดผู้มีศรัทธาทั่วโลกได้ปีละนับล้านล้านคน ชาวพุทธ สังเวชนียสถานทั้งสี่ สถานที่ประสูติหน้าป่าลุมพินี เมืองกบิลพัสประเทศเนปาล สถานที่ตรัสรู้ณตำบลอุรุเวลาเสนานิคม พุทธคยา ประเทศอินเดีย สถานที่แสดงปฐมเทศนา ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สารนาถ ประเทศอินเดีย สถานที่ปรินิพพาน ณ ป่าสาลวัน หรือป่าสาลวโนทยาน กุสินารา ประเทศอินเดีย คือจุดหมายของผู้มีศรัทธาประสาทะอย่างแรงกล้าในพุทธศาสนาจากทุกทวีปทั่วโลก
बुद्धं शरणं गच्छामि।
ลุมพินี ตำบลประสูติของสิทธัตถกุมาร ปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศเนปาล
गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
จากอินเดียสามารถทำวีซ่าที่ชายแดนและไปกลับได้ในวันเดียว ซึ่งเวลารอทำวีซ่านานพอที่จะลงรถไปเดินสำรวจห้องแถวตามซอกซอยบริเวณนั้น เมื่อเข้าเขตตำบลลุมพินี มีวัดไทยลุมพินี ซึ่งห่างจากสถานที่ประสูติไม่ไกลนัก เป็นทุ่งกว้างเวิ้งว้าง ด้านหน้าเป็นวิหารพระนางมหามายาเทวี ภายในมีหินสลักรูปพระพุทธมารดาประสูติการ ประทับยืนเหนี่ยวกิ่งรังกับพระพุทธเจ้าองค์น้อยย่างก้าวบนดอกบัว ภาพสมัยพุทธกาลบอกเล่าว่าลุมพินีเป็นอุทยานสวยงามในฤดูใบไม้ผลิ ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างกบิลพัสเมืองข้างฝ่ายพระบิดา กับเทวทหะ เมืองข้างฝ่ายพระมารดาของพระพุทธองค์ ในช่วงทรงพระครรภ์แก่ พระนางสิริมหามายาเสด็จจากกบิลพัสเตรียมกลับเข้าสู่บ้านเกิดตามธรรมเนียมฮินดู มาได้ครึ่งทางก็ประชวรพระครรภ์แล้วมีประสูติการณภายใต้ต้นรังที่ลุมพินีนี้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกวิสาขปุรณมี เลยวิหารไปเป็นร่มโพใหญ่มีธงราวแบบทิเบตหลากหลายสีติดระยงระยางเต็มกิ่งก้านสาขาเพราะเป็นช่วงเวลาที่พระทิเบตนับร้อยเดินทางมาจากหลังคาโลก จาริกไปตามสังเวชนียสถานและร่วมกันสวดภาวนาเพื่อสันติภาพของโลก ที่ลุมพินีนี้ยังมีสระน้ำที่พระพุทธมารดาลงสงสนานและใช้น้ำสงพระกุมารสิทธัตถะ ไกลออกไปเห็นโดดเด่นคือเสาหินพระเจ้าอโศกเอกอัครศาสนุปถัมภก พุทธคยามณฑลศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้เป็นเส้นทางชนบทของแคว้นพิหาร รัฐยากจนที่สุดของอินเดีย ผ่านมหาวิทยาลัยมคธอันกว้างขวางและวัดไทยพุทธคยาที่พักแรมของชาวพุทธไทยและนานาชาติเพื่อไปนมัสการวิหารพุทธคยาและต้นศรีมหาโพธิ์ บริเวณพุทธคยานี้ เคยเป็นกรรมสิทธิ์ของเศรษฐีฮินดูกลุ่มมหันมาก่อน จนนายกรัฐมนตรีอินเดีย พระท่านเนรูฟื้นความขึ้นมาและในที่สุด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก็สามารถประกาศให้บริเวณดังกล่าวพ้นจากกรรมสิทธิ์ของเศรษฐีมหัน ชาวพุทธจากทั่วโลกจึงเข้าไปประกอบพิธีกรรมในบริเวณที่ตรัสรู้ของพระศาสดาได้โดยสะดวก ชาวพุทธไทยที่ได้เดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถานในพศนี้ นับว่าสะดวกสบายทั้งถนนลาดยางและที่พักณวัดไทยพุทธคยาซึ่งสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบแตกต่างเป็นคนละโลกกับนอกกำแพงวัด ซึ่งมีชีวิตชีวามากด้วยสีสันของชีวิตชนบทอินเดีย ความสะดวกสบายนี้มีขึ้นเมื่อวัดไทยพุทธคยาเริ่มก่อสร้างในปีกึ่งพุทธกาล สองพันห้าร้อย ปี
前世一世是平人，无事无传为何因？前世不肯舍分文。
相貌端严为何因？前世才。
บริเวณต้นศรีมหาโพธิ์อยู่ห่างจากวัดไทย สี่ร้อย เมตร เพียงเดินไม่เกิน สิบห้า นาที หรือ ห้า นาที นั่งรถสามล้อถีบ เป็นพื้นที่อันน่าทึ่งในภาพชีวิตเคลื่อนไหว อยู่โดยรอบไม่น้อยไปกว่าองค์สถูป ภาพที่ได้เห็นนั้น ปรุงแต่งอารมณ์ให้นึกคิดไปได้ต่างๆนานา ทั้งสลดสังเวช ฉงนสงสัย และบางทีก็น่าขัน แต่ที่สุดแล้วก็ได้ข้อสรุปว่านี่ก็ชีวิตเหมือนที่เราเป็น เป็นสัตว์โลกที่เรียกมนุษย์ เด็กชายขาลีบยาวที่ยืนหรือเดินไม่ได้ พยายามเหวี่ยงขา พาตัวหมุนไปดักหน้าผู้มาแสวงบุญอย่างชำนาญ และน่าอัศจรรย์ เมื่อเดินเปลือยเท้าเลี้ยวเข้าสู่ประตูวิหารพุทธคยา ก็ปรากฏแก่สายตาพื้นที่กว้างร้อยไร่ตรงนี้ เป็นแอ่งสี่เหลี่ยม ต่ำกว่าถนนราว สามถึงสี่ เมตร พระวิหาร องค์ประธานสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฟุต ทรงพีระมิดปลายตัด รองรับสถูปด้านบน มองคล้ายพระธาตุพนม หรือเจดีย์ที่พุกามของพม่า ซึ่งน่าจะส่งอิทธิพลถึงกันในฐานะประเทศผู้นำทางพุทธศาสนาในยุคก่อน และอยู่ในเส้นทางเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระเจ้าอโศกมหาราช ในวันที่เดินทางไปถึง มีพระทิเบตนับร้อย นับหมื่น พากันสาธยายมนต์เต็มทั่วบริเวณ เสียงสวดพึมงึมงำต่ำลึก ยิ่งส่งให้บรรยากาศครึมขลังอย่างน่าประหลาด นักบวชหนุ่มสาวและผู้ชรา บ้างนั่งสวดนับลูกประคำ บ้างกราบไหว้ แบบอัฏฐังคประดิษฐ์ โยนตัวไปข้างหน้า นอนคว่ำราบไปกับพื้น พนมมือเหนือหัว ทำเช่นนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าไปรอบๆพระวิหาร ส่วนที่อยู่ด้านนอกก็กราบไหว้ด้วยลักษณะการเดียวกัน แต่กระทำบนแผ่นกระดานขนาดยาว มีหมอนก้อนกลมเล็กๆ อยู่ในสองฝ่ามือขณะไถไปบนกระดานนั้น ชาวพุทธไทย พม่า ญี่ปุ่น ฝรั่ง ยุโรป ประกอบพิธีกรรมในรูปแบบแตกต่าง บ้างเดินจงกรม บ้างนั่งหลับตาทำสมาธิ บทสวดมนต์พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ของพม่าลังกาไทยพ้องเสียงกัน อยู่ในท่วงทำนองที่แตกต่าง โดยมีเสียงพึมพำ ของลามะทิเบตดังคลอไปตลอด เสียงประสานนี้ฟังสม่ำเสมอเนิ่นนานอย่างไม่รู้จบค่อยๆกล่อมจิตให้เข้าสู่สภาวะแห่งความนิ่งงันได้ไม่ยาก ภาพในพระวิหารพุทธคยาเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปกะไหล่ทองปางมารวิชัยสัญลักษณ์แห่งการเอาชนะหมู่มาร ขณะอยู่ในกระบวนการตรัสรู้ ข้างในวิหารนั้นเล็กแคบคุกเข่าเบียดกัน สักยี่สิบกว่าคนก็แน่น แต่ก็ไม่มีผู้ใดย่อท้อที่จะเข้าสู่หลวงพ่อพุทธเมตตาเพื่อนมัสการให้ใกล้ชิดที่สุด การสวดมนต์ภาวนาณใจกลางแห่งมณฑลดูจะสร้างพลังแก่ผู้มีศรัทธาอย่างยิ่งยวด
ไปไหว้พระพุทธเมตตามากำลังจะกลับแล้ว
ด้านหลังวิหาร คือต้นศรีมหาโพธิ์
เบียดกันมากเลยค่ะ
ในตำแหน่งที่กล่าวกันว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นมหาโพธิ์ต้นที่สี่ นับแต่สมัยพุทธกาลต้นใหญ่ขนาด สามสี่ คนโอบ ดูอึดอัดที่ถูกล้อมด้วยแท่นซีเมนต์ขนาดขึ้นไปนั่งสวดมนต์ได้สักยี่สิบกว่าคน และมีรั้วโปร่งกั้นรอบแท่น ยกพื้นซีเมนต์นี้เจตนาจะช่วยป้องกันมหาโพธิ์เอนล้มด้วยส่วนหนึ่ง ติดกันคือวัชระอาสน์ในตำแหน่งที่ประทับขณะบรรลุธรรมขั้นสูงสุด อาสนะนี้เป็นหินสลักที่พระเจ้าโศกมหาราชโปรดให้สร้างเป็นพุทธบูชา เมื่อตรัสรู้ในสิ่งที่ทรงทราบว่ายากแก่การเข้าใจ แต่จะนำมาซึ่งการหลุดพ้น และได้เสวยวิมุตติสุข อิ่มเอมกับสัจธรรมที่ทรงค้นพบอยู่นาน การเผยแผ่ศาสนาของพระพุทธศาสดาดำเนินไปจนถึงพรรษาที่แปดสิบแห่งพระชนมายุ จึงเสด็จดับขันธปรินิพพานในเมืองเล็กๆชื่อกุสินารา สังเวชนียสถานนี้ดูจะเป็นชนบทเล็กๆที่เศร้าสร้อยกว่าทุกแห่งที่ผ่านมา อาจเพราะได้เดินทางมาถึงในยามโพลเพลอากาศเย็นยะเยือก ถนนสายชนบทนั้นยิ่งเงียบงัน มองเห็นเงาตะคุ่มของวัวเดินอยู่อย่างเชื่องช้า
रात नहीं होती, दिन नहीं गुजरता, रात नहीं होती, नहीं लगदा दिल तेरे बिना, नहीं लगदा दिल तेरे।
เมื่อครั้งพุทธกาลหลังจากเสด็จดำเนินโดยพระบาทเพื่อประกาศพระศาสนาในบ้านเล็กเมืองน้อยนานถึงสี่สิบห้าปีได้ชี้ทางสว่างและบอกเล่าพระธรรมวินัยจนหมดจดสิ้น พระพุทธองค์ก็ทรงเริ่มพระประชวรในช่วงพระชนมายุแปดสิบพรรษา วันหนึ่งณปวารเจดีย์ภายหลังออกรับบิณฑบาตและเสวยแล้วทรงตั้งพระสติสัมปชัญญะปลงพระชนมายุสังขารกำหนดจิตว่าอีกสามเดือนนับแต่นี้ไป จะเสด็จปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนวิสาขปุณณมี ในช่วงท้ายแห่งพระชนชีพ พระพุทธองค์ยังทรงเทศนาโปรดสัตว์โลกตามแต่พระกำลังจะอำนวย วันหนึ่งได้ประทับแรมณสวนมะม่วงของนายจุนทะ ผู้ถวายภัตตาหารประเภทเห็ดที่เรียกว่าสูกระมัทวะ จากนั้นพระโรคก็กำเริบอย่างทารุณอีกครั้ง แต่ยังทรงพระดำเนินต่อไป จนเมื่อถึงสาลวโนทยานชานเมืองกุสินารา ก็ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ รับสั่งให้พระอานนท์สาวกปูลาดผ้า ลงระหว่างต้นสาละคู่ และประทับนอนผินศีรษะไปทางทิศเหนือในลักษณะสีหไสยาสน์ พระอานนท์ผู้ปรนนิบัติรับใช้อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด เห็นพระพุทธองค์อ่อนแรงเต็มทีถึงกับปลีกตนออกไปร้องไห้ ที่สาละวโนทยานเคยเป็นป่าต้นสาละเมื่อครั้งพุทธกาล ปัจจุบันรัฐบาลจัดเป็นสวนพฤกษชาติมีวิหารที่ก่อสร้างอย่างเรียบง่าย อายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี ผลงานบูรณะของพุทธศาสนิกชนชาวลังกาพม่าและทิเบต ภายในพระวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายปางสีหสายญาติยาวประมาณยี่สิบฟุต พระพักตร์สงบนิ่งพระเศียรหันไปทางทิศเหนือ ปลายพุทธบาทมีรูปสุภัททะ สาวกที่บวชเฉพาะพระพักตร์เป็นองค์สุดท้ายพระอนุรุทธะ ผู้เข้าฌานติดตามดูพระพุทธองค์ ขณะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานและพระอานนท์อุปถากผู้ใกล้ชิด มีชาวพุทธจีนไทยทิเบตมากราบไหว้บูชาตามลักษณะการของชาติตน ฮินดูก้มสัมผัสพระบาทแล้วยกมือแตะหน้าผากแสดงคารวะสูงสุด จีนพนมมือไหว้ปลกปลก ไทยกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ขณะพระทิเบต ใช้ท่าอัฏฐังคประดิษฐ์ ไม่ไกลจากสารมโนทยานคือมกุฏพันธนะเจดีย์สถานที่ถวายพระเพลิงมองเห็นเป็นเนินสูงราวตึกสี่ห้าชั้นเคยมีนักขุดสมบัติเจาะลึกลงไปพบกองขี้เถ้าและรอยดินไฟไหม้จึงเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ถวายพระเพลิง พระพุทธประวัติบันทึกไว้ว่าพระพุทธสรีระ ขณะถวายพระเพลิงนั้นห่อหุ้มด้วยผ้าสลับสำลีห้าร้อยชั้น วางในรางเหล็กประกบทับกันราดน้ำมันเนย และเผาด้วยไม้จันหอม เมื่อถวายพระเพลิงแล้วพระอังคารและพระบรมสารีริกธาตุได้ถูกแจกจ่ายไปยังกษัตริย์เก้านครของอินเดีย ส่วนทนานทองที่ใช้ตวงพระธาตุนั้นทนพราหมณ์ผู้ทำหน้าที่ตวงได้รับมอบไป กุสินาราวันนี้มีวัดไทยเช่นเดียวกับพุทธคยาคือวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถเมื่อฤดูร้อนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระอุโบสถนี้ผู้ออกแบบคือศิลปินแห่งชาตินายพินโยสุวรรณคีรีทั้งยังมีที่พำนักแสวงบุญซึ่งสวยงามสะอาดโอโถงเป็นผลงานสถาปนิกหญิงชาวไทย การเดินทางสู่สังเวชนียสถานทั้งสี่ตำบลซึ่งแต่ละแห่งอยู่ห่างกันนับร้อยกิโลเมตร นับแต่สถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพาน ทำให้เห็นภาพพระวิริยะอุตสาหะของพระศาสดาที่มีเจตนาแน่วแน่ที่จะทรงบอกเล่าถึงความรู้ใหม่ที่ทรงค้นพบเป็นความรู้ที่ยืนยงมาจน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีให้หลังวันนี้หลายคนตระหนักแล้วว่าพุทธศาสนาจะเป็นทางหนึ่งที่ช่วยให้โลกรอดจากความวุ่นวายแต่คนจำนวนมากกว่ายังมาไม่ถึงวิถีอันพระพุทธองค์ทรงกรุยทางไว้ให้ยังคงเดินทางโดยมืดบอดต่อไปอย่างไร้ทิศ
อันตราย ถ้าเลือดเน่าหรืออะไรเนี่ยอันตราย ทางภาษาการแพทย์เขาว่าโรคมะเร็งลำไส้ อ่า Goodbye อินเดีย
ใช่สดชื่นแจ่มใสซาบปลื้ม
เล่มดำหนาๆใหญ่ๆอ่ะ
ไม่ได้ซื้อ
ซื้อ พร้อมนัดอ่ะ
ที่มีญาติโยมถวายให้ไง
เออ นั่นแหละไม่
ดูดูดู
ไม่ได้ซื้อไงก็ยอมถวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเราเผลอแอบวิ่งขึ้นไปเอา
นี่ happy นะ Happy New Year นะ เออ You say you say Happy New Year นะ อ่า อ่า
ผม นายสุรัตน์ช้างยาวครับ ตำบลกำแพงดินสามงามพิจิตรครับมากับทัวร์หลวงปู่แอ๊ว
เออ เออรู้สึกไงบ้าง
ก็
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าสนุกสนานแล้วก็ได้บุญกุศลเยอะเลยครับ
เหรอจะ
ตื่นเต้นที่ได้เห็น ประวัติศาสตร์เก่าๆเกี่ยวกับ พระพุทธเจ้าซึ่งเรา
อืม
เป็นชาวพุทธก็ ร่ำเรียนศึกษาประวัติมาก็ได้มาพบหลักฐานที่ น่าเชื่อถือได้ว่าพระพุทธเจ้าของเรามีจริงแล้วก็ เป็น ผู้ที่ได้ ยกระดับ ภูมิปัญญาของคนในโลกนี้ให้ มีศีลธรรมแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขอยู่ร่วมโลกกันอย่างมีความสุข
อืมกลับไปบ้านจะบอกคนทางบ้านไง
ก็ถือว่าเป็น เออก็บอกว่าถ้าชีวิตนี้ท่านมีโอกาส ก็ขอให้ไปให้ได้ ท่าน ก็จะประสบ ความสุขอย่างเหลือเชื่ออย่างเหลือเชื่อที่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 ไม่น่าเชื่อว่าจะจะเกิดขึ้นในชีวิตนี้ครับ
มาพักที่วัดไทยกุศลาเป็นยัง
ก็สะดวกสบายทุกประการฮะอาหารก็อร่อย ก็ ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งครับที่ได้มาพักที่นี่ครับ
หากมีโอกาสมีบุญวาสนา มีสตังค์จะมาอีกไหม
เอ่อก็ต้องมาแน่นอนครับถ้าสุขภาพยังสามารถที่จะมาได้
อ่าโอเค
ก็ก็ถ้าเผื่อว่า
อ่ะ
เอ่อ
เชิญชวนอ่ะ
พี่น้องคนไทยถ้าหากว่าได้รับทราบ ข่าวสารนี้ก็ หาโอกาสมาให้ได้นะครับแล้วท่านจะรู้สึกว่าชีวิตนี้ คุ้มค่าครับที่เกิดมาเป็นมนุษย์และก็นับถือศาสนาพุทธครับ
อ่า สาธุ
สาธุ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสกุลไทยบุตรวงศ์เกิดอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ เป็นคนขอนแก่น ที่ฉันได้มานี่ฉันรู้สึกว่ามีความปิติยินดีเหลือเกิน เพราะฉันได้มา เพราะฉันมีเอเคย อธิษฐานดูซีดีพระพุทธเจ้า แล้วก็กราบไหว้ขอให้ข้าพเจ้าได้มากราบไหว้ที่พุทธภูมิแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ อีกไม่นานหนึ่งปีประมาณหนึ่งปี เกิดมีคนให้ฉันได้มา ฉันก็ภูมิใจฉันแม้แต่ฝันฉันก็ไม่ฝัน ฉันไม่นึกว่าจะได้มาที่นี่ พอได้มาเนี่ย ฉันนี่รู้สึกว่าปิติยินดีเหลือเกิน จนพูดอะไรไม่ออกเลย
อืม
ถ้าใครได้มานี่จะรู้สึกด้วยตนเอง
อืม
เนี่ย
ปรารถนามานานยัง
ฉันก็ปรารถนาอยู่แต่ฉันไม่นึกว่าฉันจะได้มา
อืม
ฉันอยู่ที่บ้านฉันก็ทำอะไรฉันก็ช่วยพอช่วยได้ก็ช่วยอยากให้พระศาสนาเราเจริญรุ่งเรือง
แล้วมาครั้งนี้ใครชวนมา
นี่คนคนที่ในวังค่ะ
อืม
คุณแมวเขาส่งส่งฉันให้มานี่
อืม อืม
ฉันก็ว่าบุญฉันเหลือตัวเหลือเกินแหละ
อืม
ที่ฉันได้มานี่
อืมมากับใครบ้าง
มากับหลวงตาสุภาพค่ะกับหลวงปู่แอ๊วเป็นคนเป็นคน
อืม ชักชวน
เป็นคนพาทัวร์ค่ะ
เออสุดท้ายฝากอะไรกับคนที่อยู่ทางบ้านบ้างเอาบุญไปฝากมั้ย
ฉันก็อยากฝากเอาบุญไปฝากให้เมืองไทยเราเจริญรุ่งเรืองแล้วให้คนชาวไทยเราช่วยบำรุงพระศาสนาให้มั่นคง ให้ยืนยงจนตลอดไปค่ะ
อืมสาธุ
สาธุ
อ่า